ขายที่ตลาดบ้านม่วง
ดูลุงเสือจะเก็บแตงมินหมดแล้วนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านลุงเสือจะเอาแตงไปหมดแล้ว
ลุงเสือจะเอาแตงหมดแล้วแตงมินนะ
เสือจะเก็บแตงไปหมดแล้ว
โอ้ยทำไมลุงเสือใจดำจังเลยมาเก็บ
อืม ฮะ
อ้าวรองเท้าหนูล่ะ
อ้าวรองเท้าหนูอ่ะ
ว้าย
เบ๊ะรองเท้าหนูอ่ะ
ถุงอยู่นี่ถุงอยู่นี่
อืม อืมวันนี้
รองเท้าหนูล่ะอยู่ไหน
มาเก็บไว้ให้ เก็บไว้ให้สองลูกสองร้อยลูกอยู่
ป้าแต่บ้าน
อืม ฮะ
ยังเก็บไม่หมดเก็บไว้ให้มินเนาะมาเก็บเองสองร้อยลูก
อ้าว เอากาวเอากาวมาใส่
อันนี้ไปเป็นรองเท้าให้นะ ไปแล้วแบบ
เหลืออีกสองร้อยลูกยังไม่เก็บเร็วเร็ว
ลองเข้ามาอ้าโหยองยองเลย
อีกสองร้อยลูกเลยเหรอเสือ
โอ้โห
เอากองกองแล้วก็ใส่หน้าปกไว้ทำเป็นหน้าปกไว้ตอนนั้นนะ
นี่ ดูลูกนี้ดิ
ฮะ
เนี่ยยังอีกเยอะเลยโนะ
เผลอวันเดียวเองมั้งเนี่ย
ไม่ไพ่มันเผลอหลายวันแล้วเรามองไม่เห็น
ไม่เราต้อง
เออเสียดายจังเลยอ่ะ
แตงนี่เราต้องเก็บบ่อยๆนะ
มันต้องเก็บทั้งเช้าต้องเก็บทั้งเย็นนะเนี่ย
มันต้องเก็บวันต่อวัน
จริงๆเรา เช้าก็ดูเย็นก็ดูบางทีระหว่างวันมันโตแล้ว
ใช่อ๋อ
อ๋อนี่ไงนี่ไง ได้ยังแม่พีลูกเนี้ย
ไหน
นี่นี่
มาแล้วมาแล้ว
ยังยังยัง ยังยัง
โอ
อ๋อดูลุง้เสือสิ
เสียงเพลงก็มาบัดนี้
ลุงเสือโอ้ยลุงเสือบอกว่ารอดสายตามินน้อยไปได้ไง
นี่ดูดิดูลูกนี้ใหญ่มากเลย
โอ้ มินดู
เราไม่เห็น
อ่ะขอหน่อยขอหน่อยหันหน้ามาสิหันหน้ามาสิ
<laughs> เราไม่เห็นนะลูกอย่างใหญ่เลย
โอ้อย่างใหญ่อย่างใหญ่ ว่ามันไม่ได้แอบซ่อนอยู่บ้านน่ะแถวกลางๆน่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะลูกเสือเนาะเราก็ดูทุกวัน
สำรวจดูสำรวจดูตรงไหนมีอีกไหม
มามาเราช่วยกันเด็ดใบเด็ดลูกไม่มีเราเด็ดใบ
โอ้ยเพลงเขาก็ดังเลยนะ
ย่า ช่วยกันเด็ดใบ
เราต้องพูดให้ให้ดังกว่าเพลงเด้อเพื่อนๆ
เร็ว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 เด็ดใบทิ้ง
เราต้องพูดให้ดังกว่าเพลงนะทุกคน
มินมาดูทางอ้อมมาทางนี้ลูกอ้อมมาทางนี้มาทางนี้ลูก
เปิด โอ้ยอันนั้นยัง
แต่มันเล็กอยู่
เก็บไม่ได้ค่ะอันนั้น
มาดูตรงนี้ดีกว่ามาดู
อ้าว
มันยังเล็ก
ตรงนี้ดีกว่า
มันจะไม่เหลืองแบบนี้
นู่นโอ้ยลุงเสือเจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เก็บได้ยังอ่ะ
ว้าวพอเก็บไหมพอเก็บไหม
ดูดิพอได้ยัง
ดูสิลูก
อันนี้น่ะ
ไหน
ได้ไหม
ได้ได้ได้พอดีเก็บเลย
ได้เลยเหรอ
พอดี
อันนี้ได้ไหม
ใช่ไหมลูกพอดีใช่ไหม
เดี๋ยว
อันนี้
อันนั้น พอดีเลย
อันนี้เก็บได้
พอดีเก็บ
เราไม่ได้ลูกเรา
ยัง
เลย
ก็เก็บใบทิ้ง
ว้า
อ่ะเก็บสิคะ
วเก็บสิลูก ว้าวโอ้ยระวังระวัง
โอ้ดูดูเด้อดูเด้อเด้อระวัง
ไม้
ไม้
สองมือเลยอึดโอ้
เออ
ย
อ่ะโชว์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 
โชว์หน่อ
เอ๊
ย
โอ้โชว์โอ้
โอ้
หาวไป
เออ
มันยังก็หา
หาวด้วยเหรอ
ไม้เข้าหัว
หาวเหรอ
มันทำไมมีแดงๆวะ
อะไรนะคะ
ฮะ
น้ำเข้าหัว
น้ำเข้าหัว
อ๋อย่ารดน้ำก่อน
นะย่ารดน้ำแล้ว
โอ้
ย่าบอกแล้วบอกให้เก็บก่อนค่อยลด
ย่า รดน้ำก่อนน้ำก็เลย
อ๋
ใส่
เข้า
อย่า
ปุ๋ยใส่
หัวเลย
เขาใส่ปุ๋ย
ปุ๋ย
อ๋อย่าใส่ปุ๋ยก็เลยลด
เอามาแล้วย่าก็เลยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วก็เลยรดน้ำ
เราก็เลยเปียกไปด้วย
ขนาดเก็บเมื่อวานนี้นะ ก็ยังได้เยอะเลยนั่นน่ะ
มันจะมีความชุ่มชื้น
มิน่าเนาะเขาปลูกขายกันนะเขาถึงเก็บแบบโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วเด็ดใบ
อืม
เออใช่
ฮะ
วันต่อวัน
โอเก็บเสร็จไปนอนต่อ
โอ้
โอ้ ไหน
เย้
อะไรจะ
โชว์โชว์แตงใหญ่ให้แม่ดูหน่อย
อะไรจะชอบ
เก็บเสร็จจะ
ให้แม่ซี่ดู
นอนขนาด
ไปนอนต่อ
หน่อย
นั้นลูก
ไม่ได้แล้วลูกเรา
หืม
เก็บเก็บนะนะลูกใหญ่นะลูก
จะเตรียมตัวกลับกันแล้ว
แล้วหนูไม่ไปสี่กอ
ใหญ่นะลูกใหญ่นะ
หนูไม่ไปเหรอ
เหรอลูก
หนูจะกลับบ้านด้วยอ่ะเอามาโชว์โชว์
หนูจะอยู่กับลุงเสือ
โอ้ยิ้มด้วยยิ้มด้วยอ่ะยิ้มด้วย
จะอยู่กับลุงเสือเหรอ
โอ้ยแม่กาวนี่
ไม่อยากกลับกับ
ฮะ
หนูจะกลับสี่กอใช่ไหม
กลับกับพี่จอย
อ๋อโอเค
กลับกับแม่จอย
โอเคนั้นเราก็
ไม่อยู่กับแม่เหรอไม่อยู่กับ
ถ้ากลับก็ต้องไปอาบน้ำ
เราก็ไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้ย
แม่เปรี้ยวเหรอเอาหาวเอาหาว
เก็บเสร็จไปนอนต่อวะจ้า
เราจะกลับสี่กอแล้วเดี๋ยว
โอ้
วันนี้เก็บได้หรือยัง
ลุงก็จะกลับ
ใครมั่งเนาะจะกลับด้วยวันนี้
เนี่ย
เนี่ยทางนี้เก็บได้แล้ว
เนาะ
มีใครบ้างเนาะจะกลับสี่
เหรอ
ใครด้วยอ่ะอ่ะมินจะให้ใครกลับด้วยวันนี้นะลูกฮะ
กอ
ให้ใครกลับด้วยเนาะวันนี้เนาะอ่ะนับหนึ่ง
มีใครบ้างเนาะ
สอง สาม สี่ ห้า
เอาลูกเสีย
หก หกใครอีก ฮะที่นั่งลุงมีเก้าที่นั่ง
อืม
หกแล้วใครมั่ง
ใครบ้างจะไปส่งมิน
ฮะ
ใครจะไปส่งมินมินจะให้ใครไปส่งด้วย
หนาว <laughs> มันเย็นว่ะ โอ้ดูไป
อ่ะพอกินแล้ววันนี้ ได้ยี่สิบบาทแล้ว
โอ้ยนี่ เลยแล้วย่ายี่สิบนั่นน่ะใช่
เหรอได้ยี่สิบบาทแล้ววันนี้
เลยแล้วอืม ได้เยอะเลย
เอาไปขายให้ลุงพลดีกว่า
โอ้ใครจะขายให้ลุงพลเนาะ
เอาแตงกวาไปขายให้ลุง
ใครจะ
มิ
พล
ขายให้ลุงพลเนาะ
มินน้อยจะไปขายให้ลุงบ่ลูก เอาไม่ขายอ๋อไม่ขาย
<laughs> ให้ลุงกินเฉยๆเหรอ
ให้ลุงกินเฉยๆ
ฮะ
มินน้อยหัวอย่าง
เออ
ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็กินได้เลยใช่ไหมป้าไทยบ้านกินได้เลยใช่ไหม
วันนี้ป้าที่บ้านจะไปบ้านมินน้อยป่ะ
ป้าไทยบ้าน ใส่ปุ๋ยแล้วกินได้เลยใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหมผัก
ปุ๋ยนี่มันไม่เป็นไร
มันไม่
ไม่เป็นไรเนาะก็มันเหม็นๆเนาะแม่พี่เนาะ
เป็นปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักเหรอ
เออ
เป็นปุ๋ยหมักก็ไปแช่น้ำเกลือนั่นแหละ ผสมเกลือละลาย
อืม
ไปแช่ไว้
ก็เมื่อเช้าแม่พีบอกว่าเหม็นอะไรเขาว่าเหม็นปุ๋ยเขา
มันเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ
มันเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพบอก
ไปไปปลุกพี่พลอยแล้วพี่พลอยเราจะกลับกันแล้ว
เอ๊ะหรือว่าให้พี่พลอยอยู่กับลุงเสือที่นี่
ไปไปปลุกพี่พลอยเร็ว
เหลือตรงนี้เนี่ย
หรือเปล่า
หรือว่าให้พี่พลอยอยู่ที่จำปาดงบ้านเรากลับเนาะ มินเรากลับคนเดียวใช่ไหม
อันนี้ก็ได้แล้วนี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออให้พี่พลอยอยู่ตรงนี้เลยเนาะ ให้พี่พลอยอยู่กับย่าไปเลยเนาะ
พลอยจะมาโรงเรียนที่วานอน ไหมพี่พลอย
มาอาบน้ำเลยพ่อเร็ว
จะเป็นจะเป็นเด็กวานอนอยู่บ่
สรุปชัวร์แล้วใช่ไหมจะเป็นเด็กวานอนเนี่ย
ไม่ชัวร์
ลุงพูดหยอก
หยอกเฉย
ลุงรู้แล้วว่ามันไม่มาลุงก็เลยพูดหยอก
อ๋อ
อืม
<laughs>
ไหนไหนย่ามาถ่ายหน้าปกหน่อย
เรียนแล้วอยู่เตางอยแล้ว
ๆอาไปถ่ายหน้าปกเลยเขาสมัครเรียนที่
เตางอย
ตะงอยแล้วเขาเป็นเด็กตะ
อ๋อสมัครเต่างอย
จ้ะ
งอย
แล้ว
วันที่ยี่สิบเก้าก็จะไปสอบเข้าห้อง
สัมภาษณ์
โอ้โห
แล้ว
นี่นะคะ ใครไม่รู้ปลูกแตงนางสาวลูกดก
เป็นมากเนาะ
นางสาวลูก
บ้า
ลูกดกมาก
แล้วมันหลงมันเหลือมาอีกนะลูกหนึ่ง
โอ้เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
นางสาว ลูกดกป้าเจออีกแล้ว
เอาเจออีกแล้วลูกใหญ่เลยเลยเสือ
คำไปคำมาก็อยู่ที่เก่า
นี่
โอ้ย
บอกแล้วมันชอบหลงอยู่
โอ้ยมันแอบซ่อนอยู่ป้าปะนั่นเนี่ย
แอบ
เหมือนเสือพูดนั่นแหละเป็นร้อยร้อยลูก
อยู่เงียบ
เอออีหลีแล้วยาเอ้ยเป็นร้อยร้อยลูกอีหลีแล้ว
เออเป็นร้อยร้อยลูกเลย
แต่พี่หันหน้ามาอย่างนี้หน่อย อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห ใบไม่รู้เสื้อเขียวใบเขียว เป็นผีตองเรือเป็นแตงเขียว
นางตานี โอ้ถ้าเจอกลางคืนเนี่ยนางตานีเลยทีเดียวโอ้โ
ยิ่ม อ่ะ
ไปเราก็ลงไป
อ่ะ
ห
ไม่มากี่
ข้างล่าง
ไป
วันทำไมรอบนี้เหมือนจะกลับไวหรือเปล่าเนี่ย
กัน
อ้า
ฮะ
อ้าวก็เหมือน
อ้าว
ว
เดิมไม่ได้ว่าไว
เหมือนเดิมเหรอ
โอ
เออ
อื้
เหมือนเดิมคือเก่า
ม อืม อืม
อ๋อมาวันศุกร์กับวันจันทร์บ่
ใช
อืม่มันเร็วเนาะ
โอ้
เร็วมาก
เดี๋ยวขอถ่ายปกก่อน
อืม
ขอถ่ายปกแตงกวา
ทำทำทำท่าที่มันยังไงเสือ
มา มามา
ทั้งนั้นแหละงั้นแหละ
เอา
ทำแบบอาปากกว้างตาโตโต อ่ะ อ่ะ อ่ะนะคะนี่การเบื้องหลังการถ่ายทำ
เบื้องหลังกันถ่ายทำโอ้
เอาหนึ่งสองสาม โอ้ โอ้โห
ตูดอึ่ง
โอ้ย
สูตรอึ้ง
แตงกวาย่าชิ
เออ
อืม
สูตรอึ้งตูด
อืม ดูด
อืม
อึ้ง
อึ้ง
ถึงกับตูดอึ่ง
เนี่ยก็ยังไม่หมดนะคะพี่มองไปยังอยู่ลูก
ยัง ยังยังเก็บ
มองเห็นลูกเอฟ
ขาวๆนะ
ซี เต็ม
ยังเก็บ
เออ
เลยดูดูโอ้
ได้หลายรุ่น
นี่นะ
โห
เลยนะเนี่ย
อืมฮะ
เก็บได้หลายอันเลย
เก็บได้ทุกวันเก็บได้ทุกวัน
อืม
ใช่
นะฮะ
อืม
ลูกดกจริงๆนะครับผม
เพราะว่าถ้าถ้าอย่างเราให้มันผ่านไปคือผ่านเว้นเว้นวันหนึ่ง
อืม
อืม
พี่เสือ
เนี่ยสิ
ครับ
อืมเว้นวันหนึ่งแล้วก็เก็บ
ก็มันมีทุกข้อเนาะ
จ้ะ
อืมมันมีทุกข้อ
วันนี้เก็บข้อนี้วันหลังเก็บอีกข้อนึงอีกข้อนึงแบบเนี้ย
ใช่ใช่ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เสือเห็นซองนะ
วันเว้นวันพอดี
เห็นซองยี่ห้อ
พอดี
อันนี้นะฮะ
นะพี่เสือยัง
เอฟซี
พัน
ติดใจว่าอะไร
นี่นะ
แตงกวา
เก็บหมดกันหรือยัง
นี่นะ
ไม่จะให้เอฟ
มัน
ซี ดูซองเผื่อเขาอยากสนใจอยากจะซื้อ
ถ้าถ้าเราทำค้างไวกว่านี้นะคะ
ฮะอ๋อซอง
เอฟซี
นี่ซองนี่ซองนี่
มันก็จะเห็นลูกระยงระยเนาะเหมือน
พันแตงกวาชื่อ
เหมือนที่เขาลงใน ติ๊กต็อก กันเนาะเออแต่เราไม่ไม่ได้อ่า
พันไมโครซี เอฟ วัน นี่คุณผู้ชม
นี่นะ เออ
นี่นะ
นี่นะ
ไปหาซื้อตามร้านขายไอ้
เออ นี่นะคะสิ
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้เนาะนะฮะ
นี่นะคะ มีทุกข้อนะคะสินี่นี่
ระบุไปเลยนะครับผมชื่อพันไมโคร
มีทุกข้อ อันนี้ นี่บาสนี่นะคะสิ
ซีเอฟ วัน นะฮะแคปไว้จดไว้หรือใครสะดวกนะถ่ายจากอีกเครื่องหนึ่งไว้ก็ดีนะเพราะว่า
เนี่ย อืม นี่ นี่นะคะเอฟซี
ถือว่าปลูกแค่
มันมีตลอดเลยนะคะ
เราก็อยู่กับสวนแตงนะคะ
หนึ่งเดือน
จากเล็ก
ยา
นะฮะได้ออกลูกทีแล้วนะครับผมนะ
เป็นผู้ใหญ่จากใหญ่เป็นผู้นี่ นี่นะคะดูดิ
ลูกดกมากนะออกทุกขั้วใบนะย้ำนะฮะ
ดูนะ มีทุกขั้วนะคะสิดูดูดูนะ
ทุกขั้วใบเนี่ยนะติดลูกนะสำหรับแตงกวาพันไมโคร
อ่าดูนะคะ
ซี เอฟ วัน นะครับผมนะ
อ่า นี่ ดีดิมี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  ตลอดเลยนะคะสิ
สุดคุ้มสุดคุ้มนะฮะโอ้โห
นี่ ว้านี่
มัน อยากจะโม้แต่มันต้องโม้นะดูดูดู
อืม อืมนี่ค่ะ สวยมาก
ดูดูเห็นไหม
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสิอย่าลืม
ดูดูดู ดูดูดอกดูดอกนะฮะ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ดูลูกดูลูกดูลูกเห็นไหมเนี่ย ดูดูดูอ๋อ